กับองค์พระนารายณ์นะครับ
อืม
เคยมีประวัติอยู่ช่วงหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า พระยาครุฑเนี่ย ได้ต่อสู้กับพระนารายณ์ซึ่งอิทธิฤทธิ์เท่าเทียมกัน
อืม อืม
จนพระนารายณ์เนี่ยต้องขอเจรจาสงบศึก นะครับแล้วก็
อืม
ยื่นข้อเสนอให้กับพญาครุฑเนี่ยว่าให้มาเป็นพาหนะของเราได้ไหม นะครับและหลังจากนั้นมาก็มีผู้คนนำเอา
อืมค่ะ
พระ นารายณ์
อืม
มาสร้างรวมกับ
พญาครุฑอา
ครุฑ นะครับกลายเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑอะไรพวกนี้
อ๋อ
นะครับนี่คือนี่คือประวัติของเขาส่วนในเรื่องของหน่วยงานราชการของประเทศไทยเนี่ยทำไมถึงได้มีพญาครุฑอยู่ด้วย
ค่ะๆ ค่ะ อืม
รวมทั้ง พระมหากษัตริย์ด้วย นะครับก็คือว่าถ้าถ้าถ้าเกิดว่าพูดถึงตามหลัก
อืมค่ะ
ต่างๆเนี่ยคนไทยเนี่ยเขาเขามักจะยึดถือว่าองค์พระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ย
อืม
เป็น อีกร่างหนึ่งอวตารมาของพระนารายณ์
อ๋อค่ะๆ
นะครับก็ก็เลยได้เอาพระยาครุฑเนี่ยไปผนวกเข้ากันกับพระมหากษัตริย์หรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆได้
ค่ะ
นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องการจัดสร้างการจัดสร้างเนี่ยสร้างเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ค่ะ
นะครับ ปีที่ปีที่สร้างเนี่ยปีนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีทั้งเศรษฐกิจฝืดเคืองแล้วก็
อืม
มีในเรื่องของ เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับบ้านเมืองต่างๆมากมาย
ก็คือเหตุการณ์ที่หลายๆคนก็รู้กันดีอยู่แล้ว
อืม
อ่าใช่
ครับ
อานะคะ
ครับผม อ่าแล้วแล้วทีนี้เนี่ยพูดพูดถึงเรื่องอ่าปาฏิหาริย์ที่มีคนมาเล่าให้ฟังได้อ่ามาเล่าให้ฟังเลย
อา ค่ะ ก็คือว่าในการปลุกเสกเนี่ยมีคนนะคะได้นำไปบูชา
อ่าใช่ครับ
แล้วได้เกิดปาฏิหาริย์กับเขา
ใช่
ปาฏิหาริย์นั้นคืออะไรคะ
ปาฏิหาริย์ตรงนี้ก็คือว่าอ่ามี เด็กผู้ชายคนหนึ่ง
เออ
เขาเป็นลูกของ เจ้าของร้านขายพวกอ่าเครื่องก่อสร้าง
อาเครื่องก่อสร้างค่ะ
แต่ทีนี้ร้านขายเครื่องก่อสร้างตรงนี้ตั้งอยู่ที่เขตพนัสนิคม
เป็นร้านขายวัตถุก่อสร้างทุกอย่างเลยใช่ไหมคะอา
ใช่ครับใช่ใช่แล้วทีนี้ตรงนั้นเนี่ยเขาเขาไปตั้งอยู่ในเขตทางสามแพร่งพอดี
ค่ะ
ทีนี้พอทางสามแพร่งปุ๊บเนี่ยโบราณของคนไทยเนี่ยกล่าวไว้เลยว่าทางสามแพร่งเนี่ยไม่ดีเป็นทางผีผ่าน
อืม อืม
หรือว่าเป็นทางที่แบบมีอุบัติเหตุมีอะไรมาก
ค่ะ
เลยทำให้ เจ้าของร้านหรือว่าร้านขายตรงเนี้ย
อา
สภาวะไม่ดี พอสภาวะไม่ดีปุ๊บลูกชายไม่รู้จะทำยังไงลูกชายก็เลยไป
อ๋อ ค่ะ
search หาในอินเทอร์เน็ตไปดูข้อมูลตรงนู้นตรงนี้
อืม
จนปรากฏว่าไปเจอพญาครุฑเข้า
ค่ะ
ก็เลยไปบูชามาก็คือพญาครุฑรุ่นนี้นะครับพอไปบูชามาปุ๊บกลับมาบ้านไม่บอกพ่อกับแม่นะ
อืม ค่ะ
ว่าบูชามา
อืม
แต่แอบนำเอาพญาครุฑองค์นี้ ไปเหน็บไว้ที่ป้ายหน้าร้าน
เหน็บไว้ที่ป้าย
ใช่เหน็บไว้ที่ป้ายหน้าร้าน
หน้าร้านเหรอคะ
ใช่ครับโดยที่ไม่บอกพ่อกับแม่เลยว่าเอาพญาครุฑมาเหน็บไว้
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากนั้นคืนนั้นเลยผู้เป็นแม่ฝันเห็นว่ามีพญาครุฑบินเข้ามาที่บ้าน
อืม โอ้โฮ
บินเข้ามาข้างในบ้านเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ กางปีกกระพือปีกทำให้ภูตผีปีศาจที่เดินวนเวียนอยู่ในบ้านตรงนั้นน่ะหายไป
อุ๊ย พูดแล้วขนลุกมาก
<laughs> ครับผม
คือคุณผู้ชมลองนึกภาพสิ แล้วถ้าเกิดแบบฝันแบบนี้แล้วเหมือนแบบ
อืม
มาขับไล่สิ่งที่ไม่ดีที่มันเป็นทางสามแพร่งที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยให้ออกไปอะ
ใช่ครับ
อา
อ่าหลังจากนั้นหลังจากที่กระพือปีกแล้วอ่าภูตผีปีศาจหายไปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อ่าพญาครุฑองค์เนี้ยก็บินขึ้นฟ้าหลังจากนั้นกระพือปีกอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วมีแก้วแหวนเงินทองหล่นลงมาที่บ้าน
อืม
โอ้โฮ อันนี้ขนลุกมากกว่าเดิมอีก
นะครับ อ่าครับผมแล้วแล้วทีนี้อ่า
เออ
หลังจากที่ฝันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เขาก็ดำเนินชีวิตตามปกติ
เออ
ตัวพ่อกับแม่เนี่ยก็ไม่รู้นะว่ามีพญาครุฑอ่าเหน็บอยู่ที่ป้ายหน้าร้านแต่ตัวลูกชายเขาเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าเศรษฐกิจหรือว่าการค้าขายในร้านของเขาเนี่ยที่ว่าจากซบเซาไม่ค่อยมีลูกค้าเนี่ยกลับดีขึ้นมีลูกค้าเพิ่มขึ้น
อืม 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 อ
นะครับอันืนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์ส่วนหนึ่งที่
ม ค่ะ
ที่ได้รับการบอกเล่ามาและตัวผมเองก็ได้ได้รับการบอกเล่าตรงนี้มาด้วย
อา ค่ะ
จึงได้ไปเสาะแสวงหาพระยาครุฑองค์นี้มา
ค่ะ อืมนะคะ
นะครับ
แล้วก็รวมไปถึงนะ บ้านของใครที่อยู่ทางสามแพร่งอะ
ใช่
เอาไปไว้ได้ไหม?
ได้ครับหรือไม่ก็
เออ
ถ้าเกิดว่าซื้อบ้านแล้วไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่จะปลูกบ้านเนี่ยตรงนั้นเป็นบ่อหรือเปล่า
อ๋อ เออ ๆ
การปลูกบ้านคล่อมบ่อเนี่ย
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือใช่หรือว่าไปปลูกบ้านค่อมตอไม้ใหญ่ๆ
ไปทับที่เขาอีกใช่ไหม?อา อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี
ใช่นะคะ ก็สามารถนำพญาครุฑนี้ไปไว้หน้าบ้าน
จริง
หรือว่าไว้ในบ้าน หรือว่าไว้ไงคะ?
จริงๆคือไม่จำเป็นต้องไปไว้ที่หน้าบ้านสามารถที่จะเช่าบูชาเก็บไว้ที่หิ้งพระเลยก็ได้
ก็เหมือนกับ
อ๋อ
นะครับ
พญาครุฑเนี่ยคือหนึ่งเลยว่าช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี
ใช่
อืม
สองเป็นการแก้เคล็ด
ใช่ครับ
ค่ะ
สามนำมาซึ่งความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
อืม
ใช่ครับ
นะครับซึ่งพญาครุฑนี้เป็นของหลวงพ่อ
หลวงปู่ผาด
อ่าหลวงปู่ผาดแห่งวัด
อา
ครับผม อ่าแห่งวัดหลักสี่โทใต้
อ่านะครับ
อานะคะก็
จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เพราะว่าคนหลาย ๆ คนนะคะ ก็นิยมบูชาเช่นกันนะ
ใช่ครับ
ในส่วนของพญาครุฑนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะรู้ว่าปาฏิหาริย์นั้นจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่ คุณลองโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ได้นำมาให้เรา ป อ่า กี่เนื้อคะ?
อ่ามีทั้งหมดสองเนื้อด้วยกันตอนนั้นที่สร้างก็มีเนื้อสำริด
อืม ค่ะ อา
สำริดเนี่ยรู้สึกว่าจะนำไปรมดำด้วยแล้วก็มีเนื้อผงว่าน
อืม
อืม
ค่ะ
มหาผงว่านครับผม
อานะคะ ก็คือว่าเนื้อสำริดดำเนี่ยนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขออภัยนะคะ ก็คือองค์นี้ ส่วนนะคะ อีกหนึ่งองค์นะคะ ก็เป็นเนื้อว่านมหาโชคนะคะ ก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจสามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก ค่ะ สาม สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โดยเฉพาะใครที่ เอ่ออยู่บ้านบ้านอยู่ทางสามแพร่ง
อืม
กิจการอยู่ทางสามแพร่งนะคะแต่อยากจะให้มีกิจการที่เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะคะคุณก็ลองบูชานะคะในส่วนของพญาครุฑอืม
ใช่ นะครับพูดง่ายๆว่าลองดูนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าเกิด ไม่ดีอย่างที่ก็คือเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดดีขึ้นมาเนี่ยแน่นอนความเจริญรุ่งเรืองเขาเรียกว่าความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
รับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับท่านก็ได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอย่าลืมโทรเข้ามาค่ะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะเพราะว่าเราได้มีถึงสองเนื้อนะคะมาฝากทุกท่านกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพี่ฝนบ้านยอดมากๆเลยนะคะที่ได้นำเรื่องราวดีๆแล้วก็วัตถุมงคลที่เป็นมหามงคลจริงๆนะคะได้มาให้ทิปพี่ต้นนะคะแล้วก็แฟนรายการของเราได้ชมแล้วก็ได้จับจองเป็นเจ้าของด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมาก
พุทธคุณของของเจ้าน้ำเงินเลยนะอยู่ยงคงกระพัน
ตั้งแต่มาอยู่กับหลวงพ่อรับใช้หลวงพ่อเนี่ย ตั้งแต่คนโดนของคนอะไรตรงนี้ให้กินน้ำมนต์อ้วกมาออกเป็นเส้นผมออกเป็นกลางปลาอะไรก็มีอย่างเงี้ย
หาหากินให้ร่ำให้รวย นะ ก็ให้ปลอดภัยทุกอย่าง
อืม ประมาณ มันขนลุกอะพี่
อยู่นะคะ
ข้าขอเชิญ
ข้าขอเชิญ
ดวงวิญญาณที่ดี
ดวงวิญญาณที่ดี
ที่มีเมตตา
ที่มีเมตตา
ที่อยากจะคุยด้วย
ที่อยากจะคุยด้วย
ขอเชิญลงมา
ขอเชิญลงมา
สถิตในแก้วใบนี้
สถิตในแก้วใบนี้
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
พุทธ
โธ ยะ
พุทธ
โธ ยะ
พุทธ
โธ ยะ
ถ้าดวงวิญญาณที่ข้าพเจ้า ได้เชิญไว้เมื่อสักครู่นี้ ลงมาสถิตอยู่ในแก้วแล้ว ขอให้แก้วเคลื่อนตัวไปตรงคำว่าใช่ ขอเชิญอีกครั้งนะครับ ข้าขอเชิญ ดวงวิญญาณที่ดี ที่มีเมตตา ที่อยากจะคุยด้วย ขอให้ ลงมาสถิตในแก้วใบนี้ ถ้าดวงวิญญาณที่เชิญ ลงมาสถิตในแก้วใบนี้แล้ว ขอให้แก้วเคลื่อนไปตรงที่คำว่าใช่ คำถามแรกครับ ท่านที่มาสิงสถิตในแก้วใบนี้ ท่านเป็นใคร
วิ่งค่ะ
เอ่อสองตัวครับ
สระอีค่ะ
ผอผึ้งสระอีครับ อ่า
บอกได้ไหมคะว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าผู้ชายให้ไปชอช้างค่ะ